ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า ภาพนี้วิชาอะไรคะ วิชาวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์นะคะ เมื่อกี้เด็กแม่แดงให้เด็กๆได้ ทบทวนเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของสัตว์และก็สัตว์ในท้องถิ่นนะคะ อ่า สัตว์แต่ละชนิดมีอวัยวะที่แตกต่างกันไหมคะ แต่มีอวัยวะที่สำคัญก็คือมีอะไรคะ ตา หู จมูก ปาก ขา และเท้านะคะ และบางชนิดก็มี มีครีบนะคะ มีครีบ อย่างเช่นอะไรคะ อ่า ปลานะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่นะคะ หน้าที่ของอวัยวะภายนอกของสัตว์ ตา ตาของสัตว์ไว้ทำอะไรคะ อ่า มองดูสิ่งต่างๆนะคะ มองดูสิ่งต่างๆ จมูกก็มีไว้หายใจและดมกลิ่นนะคะ เอาปากของสัตว์ ปากของสัตว์ก็ทำหน้าที่กินอาหาร กินอาหารและน้ำ แล้วก็ส่งเสียงร้องเพื่อที่จะสื่อสารกับเพื่อนของเขากับสัตว์ด้วยกันนะคะ อ่า และมีอะไรอีกคะ อ่า มีหู มีหู หูไว้ทำอะไรคะ อ่า ฟังเสียง ฟังเสียงต่างๆเหมือนคนเลยนะคะ ขาและเท้าก็ทำหน้าที่เคลื่อนที่เคลื่อนไหวกระโดด เดิน วิ่งนะคะ และก็ทำหน้าที่รับน้ำหนักตัวนะคะ และมีอะไรอีกคะ อ้าว แล้ว แล้วปลาล่ะคะ ครีบของปลา ครีบของปลาทำหน้าที่อะไรคะ ทำหน้าที่อะไรคะ อ้าว ครีบของปลาก็ทำหน้าที่เคลื่อนไหวเคลื่อนที่นะคะ ทรงตัว เพราะปลาเขาไม่มีขาก็ก็ต้องอาศัยครีบในการเคลื่อนไหวเวลาเขาว่ายน้ำ ก็เลยอาศัยอยู่ในน้ำได้ ใช่ไหมคะ อย่างสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเขาก็จะมีครีบนะคะ สัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก ก็มี มีเท้าไว้เดิน ไว้กระโดด ไว้วิ่งนะคะ แล้วก็มีสัตว์อีกชนิดหนึ่ง เขามีปีก คืออะไรคะ อ่า คือนกนะคะ เขามีปีกไว้ ไว้บินก็คือเคลื่อน เคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆ และนกสามารถเดินได้ไหมคะ นกมีขาไหมคะ อ่า นกมีขาสามารถเดินหรือว่ากระโดดได้ ใช่ไหมคะ อ่า ทีนี้เมื่อเด็กๆมารู้จักหน้าที่ ทีนี้แม่แดงก็จะมีแบบฝึกหัดอยู่หน้าหนึ่งให้เด็กๆนะคะ อ่า แบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์นะคะ ในหนังสือวิทยาศาสตร์ เล่มนี้เลย อันนี้เป็นหนังสือนะคะ แบบฝึกหัดหรือว่าเป็นสื่อการเรียนรู้นะคะ เล่มสีสีฟ้าๆเนี่ยที่มีเด็กผู้หญิงนะคะ อ่ะ <coughs> ดูหน้าที่ ห้าสิบสาม ค่ะ หน้าที่ ห้าสิบ สาม หน้าที่ห้าสิบสามนะคะ ให้เด็กๆเนี่ย นำหมายเลขอวัยวะของสัตว์มาเติมลงในช่องว่างด้านขวามือ ตรงนี้เลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาฝึกอ่านกันก่อนนะคะ ตรงนี้ดูนะคะ อ้าวดู อันที่หนึ่งเลยนะคะ มองดู มองดู สัตว์ใช้อะไรมองดูเนี่ยสุนัขตัวนี้ค่ะ แล้วมันจะมีหมายเลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แม่แดงก็จะให้เด็กๆนำหมายเลขมาใส่ตรงข้างหน้าข้อความ เห็นไหมคะ ข้อความอันนี้มองดูข้อที่หนึ่ง สุนัขตัวนี้ใช้อะไรมองดู ใช้อะไรคะ ใช้ตา ตาอยู่หมายเลขอะไรคะเด็กๆ หมายเลขหนึ่ง เด็กๆก็เขียนหมายเลขหนึ่งลงไปหน้าข้อความคำว่ามองดู อ่า หมายเลขหนึ่งใส่ไปเลยนะคะ ต่อไป ดมกลิ่น ดมกลิ่น สุนัขตัวนี้ใช้อะไรดมกลิ่น เด็กๆก็ไปดู ใช้จมูก จมูกอยู่หมายเลขอะไร เอามาใส่ข้างหน้าคำว่าดมกลิ่นนะคะ ใส่เองนะคะ ต่อไปค่ะ เดิน วิ่ง อ่า สัตว์ตัวนี้ใช้อะไรเดิน ใช้อะไรวิ่งคะ ไปดูนะคะ เดี๋ยวมันจะมีหมายเลข น้องก็เอาหมายเลขมาใส่เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ฟังเสียง ฟังเสียง อ่า หมายเลขไหนฟังเสียงเอามาใส่ต่อไป กินอาหาร กินอาหาร อ่า เอามาใส่เลยนะคะ มีทั้งหมด ห้า หมายเลข หนึ่งถึงห้า นะคะ เอามาใส่เลย ให้ตรงกับข้อความนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สอง เขียนชื่อสัตว์และแหล่งที่อยู่ แล้วขีดเครื่องหมายถูก อวัยวะภายนอกที่สำรวจพบนะคะ เด็กๆสังเกตจากในตาราง ในตารางนี้นะคะ สัตว์ที่ให้สังเกตก็มีอยู่ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม มีอยู่ด้วยกัน สาม ชนิดนะคะ แล้วก็มาดูช่องนี้ค่ะ อวัยวะภายนอกที่สำรวจพบ อ้าว เดี๋ยวแม่แดงจะทำตัวอย่างให้หนึ่งข้อนะคะ อวัยวะที่สำรวจพบก็มี เขาจะเขียนไว้ข้างบนเห็นไหมคะ ตออาตา หออูหู อ่า ต่อไปก็มีจมูก มีปาก มีขา มีปีก และมีครีบนะคะ อ้าว เรามาดูตัวแรก สัตว์ตัวนี้คืออะไร เด็กๆรู้จักไหมคะ รู้จักไหมคะ อ่า มันคือ นก อ่ะ เขาถามว่าสัตว์ชนิดนี้คือ คืออะไรคะ คือนก เขียนเลยค่ะ นก นะคะ นอโอกอนกนะคะ มีกอนอหนูกับกอไก่ สัตว์ชนิดนี้คือนก อ่า นกมันอาศัยอยู่ตรงไหนคะ ตอนนี้ อยู่ที่ไหนคะ อยู่บนต้นไม้อ่า นกอาศัยอยู่บน ต้นไม้นะคะ เด็กๆก็เขียนเลยอยู่บนต้นไม้ ทีนี้เรามาสำ- สำรวจดูว่านกตัวนี้มีอวัยวะอะไรบ้าง อ่า มีตาไหมคะ มีไหมคะ อ่า มี มีตาทำยังไง ขีดเครื่องหมายถูกลงไปนะคะ ไม่ต้องขีดให้ยาวให้ ให้มันยาวมากใหญ่มากนะคะ เอาพอดีพอดีพอสวยงาม ต่อไป หู อ่า มีหู มีอะไรคะ มีจมูกไหมคะ นกมีไหม มี ต่อไปอะไรอีกคะ ปาก มีขาไหมคะ อ่า มีขา มีปีกไหมคะ อ่า มี ปีกใช้ทำอะไรคะ ใช้บิน ใช้เคลื่อนไหว มีครีบไหมคะ นกมีครีบไหม อ่า ไม่มี ไม่มีเราต้องการไหมคะ อ่า ไม่ต้องการ เว้นว่างไว้เลยนะคะ ต่อไปตัวนี้คืออะไร สัตว์ตัวนี้คืออะไรคะ อ่า คือแม่วัว แม่วัว เด็กๆก็เขียนเลย วัว แหล่งที่อยู่อาศัยก็คืออะไรคะตรงนี้ อาศัยอยู่ใน ทุ่งหญ้านะคะ ทุ่งหญ้า แล้วทีนี้ไหมเด็กๆมาสำรวจนะคะ สำรวจว่า สัตว์ตัวนี้ วัวตัวนี้มีอวัยวะใดบ้าง มีตา มีหู มีจมูก มีปาก มีขา มีปีก มีครีบไหม ถ้ามี ตรงไหนมีก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ตรงไหนอันไหนที่ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ไม่ต้องกานะคะ ทำได้ไหมคะ อ่า ต่อไปมีสัตว์อีกชนิดหนึ่ง อ้าว อะไรเอ่ย ปลา ปลาอาศัยอยู่ที่ไหนคะ อ่ะ ปลาอาศัยอยู่ในน้ำ ในน้ำ เด็กๆก็สำรวจมีไหม ตา หู จมูก ปาก ขา ปีก ครีบ มีไม่มี ถ้ามีกาเครื่องหมายถูก ไม่มีไม่ต้องกา ทำได้ไหมคะ อ่า นะคะ เด็กๆทำแล้วก็ส่งมาเลยนะคะ วันนี้ หน้าเดียวนะคะ หน้าเดียว คาบต่อไปนะคะ คาบต่อไปจะได้ขึ้นเกี่ยวกับโครงสร้างภายนอกของพืชนะคะ วันนี้เราก็จบแล้วนะคะ เรื่องสัตว์นะคะ อ่า สำหรับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์ก็แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ